8ท่านอยู่ด้วยกันขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้าร้องเพลงเพราะก็จะร้องเพลงให้ฟังนะคะเนาะอันนี้ร้องเพลงเพี้ยนค่ะเลยไม่กล้าร้องนะคะเนาะไม่ค่อยเห็นคุณสันติเลยค่ะ พี่นนท์บอกว่ามามองฟ้า ไปเที่ยวไหนคะนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลยน้องกิฟไม่ได้ไปไหนเลยค่ะอยู่บ้านอยู่โคราชนี่เนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณทุกท่านเลย น้องเล็กรักๆจาก สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เอค่ะสวัสดีค่ะ การเชื่อมต่อช้ามาบ่อยมากเลยตูนจะไลฟ์นะคะตูนจะไลฟ์ <laughs> เน็ตก็จ่ายนะคะเน็ตก็จ่ายนะคะเนาะ เออ นะคะตูนสวยไม่ผิดปกติพ่อ <laughs> สวัสดีค่ะพ่อบุญเกิดสวัสดีค่ะนะนี่อีกหนึ่งทางกินข้าวเที่ยงหรือยังคะ คนบอกว่าเป็นลมนะคะเนาะ <laughs> ในมือ มีดอกไม้ในใจมีรักจริงนะครับน่า <laughs> สวัสดีคุณประหยัดนะคะนิยันตังค่ะนะคะ คุณประหยัดก็มาคำเดียวแล้วหายไปเลยค่ะสวยคำเดียวหายไปเลยนะคะเนาะคุณประหยัดนะคะเนาะ ขอฝรั่งจักหน่อยเด้งอย่างเงี้ยค่ะ ภาษาโคราชนะคะเนาะเขาจะไม่เรียกเป็นลูกนะเรียกเป็นหน่วยนะคะน้องยังไม่เชื่อเลยนะคะเนาะพี่เอนะคะเนาะ พี่เอธนเดชสวัสดีค่ะพี่นักการนะคะบอกขาดหนูแล้วจะเหงาใช่นะขาดน้องออยแล้วจะเหงาค่ะขาดน้องออยจะเหงา ออยลี่แคปไว้เต็มโทรศัพท์แล้วมั้งนะ <laughs> กินข้าวกันหรือยังคะกินข้าวเที่ยงกันหรือยัง กินข้าวเที่ยงกันหรือยัง <laughs> เออตูนเองจ้านะคะ การเชื่อมต่อขาดหายแต่ใจอ้ายไม่เคยขาดเธอน่านะคะขอบคุณค่ะ ว้าวขอบคุณค่ะ มาเม้นเดียวหายไปเลยนะคะ memory เต็มน้องออยนะคะเนาะ จ้า หวัดดีทุกคนครับนะคะพี่คนเศร้า พี่แต้มกดใจที่4ค่ะขอบคุณค่ะพี่แต้มขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ พี่ห้องไลน์นี้มีประสิทธิภาพขอบคุณค่ะพี่โชคได้ค่ะได้ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะวันนี้แห่กฐินใช่ไหมวันนี้แห่กฐินเนาะทอดกฐินเนาะวันนี้เนาะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะพี่จอย อยู่6ท่านนี่แหละไม่รู้ว่าใครอยู่บ้างนะคะเนาะอยู่6ท่านมีพ่อบุญเกิดแหละหนึ่งนะพี่แต้มเงียบยังไม่เงียบนะ ยังอยู่ยังอยู่นะคะพี่ตีถ้าว่างแกมานะถ้าไม่เห็นมานี่แสดงว่าทำงานนะทำงาน <laughs> อยู่6ท่านนี่แหละไม่รู้ว่าใครอยู่บ้างนะคะเนาะอยู่6ท่านมีพ่อบุญเกิดแหละหนึ่งนะพี่แต้มขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุกท่านเลย ขอบคุณพี่เอธนเดชชาติมนตรีเปิดตาให้ดวงแรกนะคะขอบคุณคุณไปพี่ยุทธไม่ลงมานะคะพี่ยุทธไม่ลงมานะตุนดูก่อนใครกำลังรับชม9ท่านอยู่ด้วยกันนะคะ9ท่าน อ้ายมาเปิดตาให้แล้วอ้ายหายไปไหนเนาะอ้าย บอกขาดหนูแล้วจะเหงาใช่นะขาดน้องออยแล้วจะเหงาค่ะขาดน้องออยจะเหงา ออยลี่แคปไว้เต็มโทรศัพท์แล้วมั้งนะ <laughs> เปิดนะคะดอกกุหลาบครบ999ดอกหรือยังยังครับตอนนี้บานอยู่4ดอกครับบานอยู่4ดอกคุณพ่อบุญเกิดบอกว่าสวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ ว้าวขอบคุณค่ะบอกขาดหนูแล้วจะเหงาใช่นะขาดน้องออยแล้วจะเหงาค่ะขาดน้องออยจะเหงา ออยลี่แคปไว้เต็มโทรศัพท์แล้วมั้งนะ <laughs> คุยสนุกดีนะคะคุยสนุกดี เนาะ วันนี้วันเสาร์จะเป็นแบบเงียบๆนะคะพี่ชนะคนหลงป่าสวัสดีอ้ายเชื่อมต่อช้าด้วยครับผม <laughs> เนี่ยมีเข้าฝันกัดคอด้วยนะคะพี่คนเศร้าขำนะคะแล้วพี่พิชานขำนะคะเนาะ คุณนายตำรวจคนไหนถ้ามาทักทายอ้ายธนเดชนะคะ มาแล้วมาแล้วกลัวกลัวนะ <laughs> มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ เอาเงินบ้านแดงมาเปย์สาวบ้านฟ้านะคะเนาะ อาเออาเอ <laughs> ดีนะคะเอวเด้งดีนะ <laughs> นั่นคือการสื่อสารใช่ไหมคะคือการสื่อให้ทุกคนรู้ว่าเอวเด้งดีนะคะพี่เล็กบิวตี้บอกทรงผมใหม่สวยน่ารักมากๆจากน้องตูนบอกตรงๆขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะตูนก็ตัดสินใจ แป๊บเดียวค่ะ <laughs> เก่งอย่าแย่บ่อยนะหนูร้องไห้เก่งอย่าแย่บ่อยนะคะเนาะ ไม่ร้องไม่ร้องนะขำๆกันขำๆกัน แม่จันแรมนะคะแม่จันมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ ทุกท่านคือกำลังใจของตูนค่ะทุกท่านคือรอยยิ้มของตูนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเลย รักๆนะคะรักๆนะคะ ไม่มี มีใครมีดอกไม้แต่ใจอ้ายมีแต่เธอซะ แม่จันกำลังรับชม คุณนายตำรวจคนไหน คุณนายตำรวจคนดังกำลังเป็นข่าวหรือเปล่า ไม่เอานะพี่ ไม่เอานะ <laughs> อย่าลอยนะน้องตูน เก็บทรงไว้ค่ะพ่อ พี่แต้มบอกบุญเสิร์ฟบุญเกิดสืบเพลงสวัสดีค่ะ หนุ่มใต้บอกปากแดงๆจะไว้ใจได้กาได้กา ได้กา <laughs> อาจจะไปแล้ว สวยมากเลย ขอบคุณนะครับ เจอแล้วเป็นไง <laughs> พ่อบุญเกิดขอตัวก่อนน้องตูน bye bye ขอบคุณค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อบุญเกิดนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพ่ออาจจะไปแล้ว พี่แต้มบอกบุญเสิร์ฟบุญเกิดสืบเพลงสวัสดีค่ะ หนุ่มใต้บอกปากแดงๆจะไว้ใจได้กาได้กา ได้กา <laughs> สันติคนรอนะคะ ให้หัวใจสีแดงมาด้วย2ดวงจากพี่เล็กบิวตี้นะคะเนาะเปิดบ้านปกติครับผมอังคารพฤหัสเสาร์ <laughs> ถ้าก็พิมพ์มาผิดพี่ตูนจะอ่านถูกค่ะเนาะน้องออยบอกว่าเลิกพ่อบุญเกิดสวัสดีค่ะ พ่อบุญเกิดนะคะ พ่อบุญเกิดเป็นอีกน้องบ่าวแอดเขาอยากมาดูคนงามครับ พี่เชื่อมต่อ <laughs> มาบ่อยจังเลยน้องบ่าว มาบ่อยจังเลยแต้มเจนหนองแวงสวัสดีเช่นกันครับคุณแต้มนะคะ พี่แต้มเป็นคนโคราชเหมือนตูนค่ะพ่อ พี่แต้มเป็นคนโคราชเหมือนกัน พี่นนท์หนุ่มใต้บอกว่าพี่วรรณาสวัสดีเลย ยังอยู่ไหมคะพี่ประหยัดลงมาทักทายกันได้นะคะ ลงมาทักทายกับเพื่อนๆในห้องตูนได้นะคะเนาะพี่ประหยัดเนาะไม่รู้ว่ามาจากไหนนะแต่น้องตูนสัญญาณตูนไม่ค่อยดีเลย เป็นเพราะอะไรเนาะแม่จันบอกขาวนะคะเนาะไม่พากันเปิดบ้านเลย แต่เราก็มาเปิดเนาะ <laughs> เขาไม่เปิดกัน เราก็มาเปิดตุนกินส้มตำกับขนมจีน กินส้มตำกับขนมจีนไปแล้ว ขอบคุณนะคะไลฟ์สดอยู่ เงียบ วันเสาร์วันนี้เป็นเงียบเงียบเงาเงานะคะเงียบเงียบเงาเงา <laughs> คนเดิมจ้ะ ตูนเอง ตูนเองนะคะ ตูนเองจ้า <laughs> เออ คนเศร้า คนต้องเป็นด้วย มาปล่อยดอก 10 ดวงเลยนะอ้าย อ้ายปล่อยดอก 10 ดวง อ้ายกดผิดหรือเปล่าอ้าย เจอแล้วเป็นไง <laughs> พ่อบุญเกิดขอตัวก่อนน้องตูน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อบุญเกิด